สวัสดีค่ะ ท่านที่ติดตาม YouTube แล้วก็ Facebook ของบัวทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะบัวจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านสวยอีกหลังนึงอยู่ที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะ ตามบัวมาเลยนะคะ ไปค่ะ
ค่ะ บ้านเดี่ยวสวยชั้นเดียวหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่หลังตลาดเซฟวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จากตลาดเซฟวันเพียงแค่ 5 นาทีก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ที่เห็นนะคะจะเป็นประตูบ้านเปิดได้ 2 ด้านเลยค่ะ เนื้อที่บริเวณบ้านนะคะ รวมทั้งสิ้น 51 ตารางวา ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และจอดรถได้มากสุดถึง 3 คันค่ะ มีการทำต่อเติมโรงจอดรถให้พร้อมแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ ในบริเวณบ้านนะคะ เรามีการประดับตกแต่งด้วยต้นไม้นะคะ นานาชนิดทำให้บ้านรู้สึกร่มรื่นเย็นสบายด้วยค่ะตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านที่อยู่แปลงมุมนะคะ ทำให้ไม่ติดกับใครนะคะ เดินทางเข้ามาอย่างสะดวกสบาย และท่านที่สนใจนะคะ บ้านจะมีที่ดินแปลงข้างๆนะคะ ที่ยังว่างอยู่ หากสนใจที่อยากจะซื้อไว้เพิ่มเติม ก็สามารถซื้อไว้ปลูกบ้านได้อีกด้วยค่ะค่ะ เราเดินเข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ จะเห็นเป็นโซนของส่วนห้องรับแขกค่ะ มีการตกแต่งโซฟาไว้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเห็นเป็นประตูห้องนอนนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ที่เราเดินเข้ามานี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ มีซิงค์ครัวให้พร้อมแล้วเรียบร้อย สีชมพูหวานสดใสเลยค่ะ และเปิดประตูออกไปก็จะเป็นโรงจอดรถเลย ถัดมานิดนึงจะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่โซนด้านนอกค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีเป็นห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ค่ะ หากท่านใดมีความสนใจสามารถติดต่อสอบถาม หรือนัดชมบ้านได้เลยนะคะ บ้านสวยโซนนี้หายากนะคะ ค่ะ ต่อไปบัวจะให้ดูเป็นภาพนิ่งนะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามาชมได้ ทักติดต่อสอบถามได้ตลอด สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแล้วก็ให้กับคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ